แปไว้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นไอ้เหี้ยขึ้น
เอาหายไปแล้วอ้าไอ้เหี้ยจำสแกร์กูไอ้ควาย อ้าไอ้เหี้ย
เอ้ตัวเอง
อะไรอะไรอะไรขึ้นมาได้ป่ะน้อง ไม่ใช่ใครอะหัวฟ้า อุ้ยสาวสาวสาวกูเจอสาวกูเจอ
ไอ้เคยเหี้ยเลย
กูเจอสาวขึ้นเลย
เหี้ย
อ้ามือเฉย
ใส่ชื่อไงวะพี่อยากได้ไหม
พี่ไม่รู้
เชี่ยจะปีกเทจัดเลย
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เอาหายไปแล้ว อุ้ยเฮีย